สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง JCR Rider นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Black Desert Online นะครับสำหรับเกม Black Desert Online นะครับ ตอนนี้ก็จะมีอาชีพใหม่เข้ามาแล้วนะครับ นั่นก็คืออาชีพหงอคงนะครับผมนี่เลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เป็นอาชีพใหม่นะครับของเกม Black Desert Online นะครับผม
จุ๊บเพย์ ดอทคอม คนกลางธุรกรรมออนไลน์ ป้องกันถูกโกงทางออนไลน์ รองรับการซื้อขายทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าทั่วไป ไอ ดี เกม ไอเทมเกม และอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืม จุ๊บเพย์ ดอทคอม นะครับ
สำหรับอาชีพใหม่นะครับ เป็นอาชีพที่แบบผมมองว่าเล่นแล้วสนุกดีนะครับ มันดีนะครับผม แต่เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะเข้าเกมนะครับ ไปดูไปสัมผัสเกี่ยวกับอาชีพใหม่นะครับ ที่ผมเล่นไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรางวัลนะครับ ของอาชีพใหม่ถ้าเพื่อนๆอัพเลเวลไปถึงหกเลเวลหกสิบเอ็ดเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลกันก่อนนะครับผม นี่เลยนะครับ มันก็คือภารกิจท้าทาย level up อาชีพใหม่นะครับ หงอคงนั่นเองนะครับ ก็จะได้ของต่างๆมากมายเลยนะ นี่นะครับ ก็จะได้ในส่วนของเมฆนะครับ อันนี้มันจะเป็นเมฆเอาไว้ตกแต่งบ้านนะครับทุกคน เออ แล้วก็มีในส่วนของกระบองวิเศษด้วยเห็นไหมเท่ดีนะครับ เอาไว้ตกแต่งบ้านเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ของต่างๆอีกมากมายเลยนะครับ ที่สำคัญเลยก็จะเป็นคอร์สหัวนะครับ ขนไก่ฟ้าอันนี้นะครับ ขนไก่ฟ้านะ มา พอเลเวลห้าสิบห้าก็จะได้ใบบวกใช่ไหม มีใบเพิ่มอัตรา drop นะครับ แล้วก็เมฆลัดฟ้านะครับผม ตามนี้เลย พอเลเวลห้าสิบหกเนี่ย ก็จะได้ใบบวกนะครับ ใบตีบวก แล้วก็ตำราคำสั่งแห่งโชค กล่องน้ำหอมนะครับ แล้วก็ตำราการต่อสู้นะครับ ห้าสิบหก เนาะ ต่อมา ห้าสิบเจ็ด นะ ก็จะได้ในส่วนของกล่องสนับสนุนนะครับ การเดินทางนะครับ ขวดน้ำเต้าเพิ่ม เพิ่มกำลังนะตัวนี้ แล้วก็คัมภีร์เพิ่มค่าประสบการณ์นะครับ อันนี้เนาะ แล้วก็พอเลเวลห้าสิบแปด ได้ไปบวกอีกแล้วนะครับ แล้วก็กล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็กล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพการดำรงชีวิตนะครับ พอเลเวลห้าสิบเก้า นะครับ จะได้ใบบวกอีกแล้วนะครับ กล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพนะครับ นี่ทั้งสองอย่างเลยนะครับ มีลูกท้อนะครับ ลูกท้ออันนี้รู้สึกว่าจะช่วยในส่วนของการเพิ่มค่าประสบการณ์นะครับ แล้วก็เพิ่ม buff ต่างๆนะครับ แล้วก็มีในส่วนของเครื่องเรือนด้วยนะครับ อันนี้นะเป็นเมฆลัดฟ้านะครับ นี่เลยนะ พอถึงเลเวลหกสิบเนี่ย มันก็จะมีใบบวกเพิ่มเข้ามานะครับ เป็นเลเวลเป็นบวกเก้าสิบเนาะ ก็ได้ยิ่งยิ่งเลเวล ตัวละครเรายิ่งสูงขึ้นของรางวัลใบบวกเนี่ยก็จะยิ่งบวกเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็กล่องในส่วนของกล่องตาสัญลักษณ์อาชีพนะครับ มีกล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพด้วยนะครับ ก็จะได้ของรางวัลเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เป็นขั้นสามและเห็นไหมขั้นสามนะครับ อันนี้ขั้นสองเห็นไหมตอนห้าสิบเก้าได้ขั้นสองอะไรเงี้ยนะครับห้าสิบแปดได้ขั้นหนึ่งนะครับ มันก็จะยิ่งยิ่งจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ของเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีลูกทอให้มาอีกแล้วนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้คือบรรลุเลเวลหกสิบพอบรรลุเลเวลหกสิบเอ็ดนี่ครับเพื่อนๆ นี่เลยนะครับ ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือส่วนหัวมันเป็น costume นะครับเพื่อนๆ มันคือขนไก่ฟ้านะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของใบบวกร้อยนะครับ นี่เลย กล่องน้ำหอมนะครับ กล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพนะครับ ขั้น V เลยนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ลูกทอนะครับ นี่นะครับ พอเลเวลหกสิบเอ็ดนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเก็บเลเวลนะ อยากให้เก็บเลเวลถึงเลเวลหกสิบเอ็ดนะครับ จะได้ในส่วนของคอร์สหมวกตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งสวยมากนะครับ สวยมากนะครับผม นี่นะครับ นี่คอร์สหัวก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ผมใส่อยู่นะครับตอนนี้เพราะว่าผมเก็บเลเวลถึงเลเวลหกสิบเอ็ดแล้วนะครับ อ่า อันนี้ก็คือลูกทอนะครับ ได้ buff ตามนี้เลยนะครับ ได้ buff ตามนี้เลย มันจะมี buff ประสบการณ์ต่อสู้กับ buff ในส่วนของค่าประสบการณ์ชีวิตนะครับ นี่เลย แล้วก็ buff อื่นๆอีกมากมายนะครับ ตามนี้เลยเนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการอัพเลเวลของหงอคงนะครับ นี่นะครับผม ของเยอะแยะมากมายคือแจกจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ แจกแบบจุใจเลยนะครับทุกคน เออ มาครับ เรามาดูในเกมกันนะครับสำหรับหงอคงนะครับ นี่เลยเห็นไหมผมผมใส่ในส่วนของ costume นะครับ ตัวนี้นะครับอยู่นะ เป็น costume สีขาวนะครับ มา เดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูไปเล่นให้ดูนะว่ามันสนุกขนาดไหนนะครับไป ลุยกันเลยครับ ต้องบอกว่าเป็นอาชีพที่ผมสนุกนะ เล่นแล้วมันสนุกดีนะครับ มาเดี๋ยวเล่นให้ดูกันนะครับ ก็เป็นอาชีพใหม่นะครับของ Black Desert Online นะครับ นี่เข้าในเกมมาแล้วนะครับ มันก็จะถือกระบองกวัดแกว่งแบบเท่มากนะครับ แล้วก็ขี่เมฆได้ด้วยทุกคน เออ มันขี่เมฆได้นะ เราเมฆมันพุ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขี่ให้ดูมา เนี่ย มา นี่เห็นไหม โคตรเท่ป่ะ นี่มีเมฆพุ่งอ่ะ แล้วโคตรไกลอ่ะทุกคน เออ โคตรไกลเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมตีมอนให้ดูนะครับ มันจะมีอย่างหนึ่งที่ พิเศษนะครับ ก็คือหงอคงเนี่ยมันสามารถดูดวิญญาณโดยใช้น้ำเต้านะครับ เพื่อเพิ่มพลังการโจมตีนะครับทุกคน มา เดี๋ยวผมดูดวิญญาณให้ดูนะ ตรงนี้ก็ได้ข้างบนนี้นะ เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมขอตี ขอตีก่อน อ่ะ ให้มอนมันออกมานะครับ เนี่ย พอปุ๊บ เห็นไหม นี่ผมดูดวิญญาณแล้วนะ เห็นน้ำเต้าไหมครับ น้ำเต้ามันจะอยู่ตรงนี้นะ นี่นี่นี่น้ำเต้าอันนี้นะ มันต้องน้ำเต้าเต็มก่อนนะครับ มันถึงจะแบบ เสริมพลังของอาวุธเราได้นะครับ เดี๋ยวขอดูดเพิ่มหน่อยนะครับ โอเค พอแบบนี้เต็มแล้วใช่ไหม แล้วก็เราก็สามารถที่จะแบบเสริมพลังอาวุธของเรานะครับ นี่มาละ เห็นไหมน้ำเต้ากลายเป็นน้ำเต้าแบบมีแสงออร่าเลยเห็นไหมทุกคน แล้วมันจะกวัดแกว่งแบบดูโหดมาก แล้วก็เท่ด้วยนะครับ เท่เท่มากด้วย นี่ สุดยอดเลย นี่ นี่เป็นไง คือมันกวัดแกว่งแบบกระบองมันใหญ่มากขึ้น โอ้โห มาถึงก็ได้เข็มขัดบันทาร่า งงไหมทุกคน มาถึงก็ได้เข็มขัดบันทาร่าเลยอะ <laughs> ฟาร์มอยู่ สองสาม ชั่วโมงไม่ได้ มาตี มาตีทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันได้เฉย <laughs> เออ โอ้ ได้ ได้นี้ด้วย ได้ไข่ทองคำด้วย <laughs> เออ นี่ มันก็จะกวัดแกว่งประมาณนี้ทุกคน นี่ มันก็จะกวัดแกว่งกระบองเนาะ แล้วก็มันจะมีท่า ท่าไม้ตายของมันอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ เออ คือต้องบอกว่าสนุกมากนะครับ นี่ ขี่เมฆใช่ไหม ขี่เมฆสีทองใช่ไหม เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ มันจะมีท่าไม้ตาย ปุ๊บ อ่า เห็นปะ ปุ้ม นี่ แต่ แต่เมื่อกี้มันเป็นท่า ท่าหนึ่งที่เป็นท่าพิเศษ แต่ว่ามันจะมี มันจะมีอีกแบบหนึ่งนะ ซึ่งมันเอากระบองยักษ์หล่นใส่หัวของ monster อะ โอเค มาผมทำให้ดูนะ นี่มอนมาแล้วใช่ไหม แล้วก็แบบนี้ เฮ้ย
The truth's
มันจะมีกระบองยักษ์
free.
ปุ้ม ประมาณนี้ครับทุกคน เป็นอาชีพใหม่ที่แบบ เอ้ย ผมยอมรับเลยว่าเท่มาก ผมไม่คิดเลยนะว่า Black Desert Online เนี่ย จะเอาอาชีพแบบหงอคงอะไรแบบเนี้ย เออ มาทำเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะ แบบนี้เลยทุกคน เออ นี่ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ มาเล่นให้ดู แต่ชอบตอนที่มันขี่เมฆเนี่ยโคตรเท่เลย เออ ขี่เล่นไปทั้งแมปก็ยังได้เลยนะ <laughs> เออ มันพลิ้วอ่ะ มันพลิ้วดีนะ เห็นปะ นี่ มันก็เป็นลิงอ่ะ เออ ใช่ป่ะ หงอคง มาจากวานอนอะไรแบบนี้ มันก็เป็นนิยายอะไรแบบนี้เนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับทุกคน นี่ นะครับ หล่อดีใช่ไหม โอเค ก็มาเล่นให้ดูแล้วก็มาแนะนำอาชีพใหม่นะครับ สำหรับหงอคงนะครับ กับเกม Black Desert Online นะครับทุกคน ก็ใครที่อยากเล่นก็เล่นได้นะ จริงๆเกมมันเกมฟรีนะครับ จะเป็นเวอร์ชั่น พี ซี นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ